ใครที่แบบยังไม่กล้าออกหน้ากล้อง ถ้าคุณมีสาม mindset นี้ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กล้าที่จะออกหน้ากล้องอย่างมากเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะ mindset แรกเลยนะคะ คือการคุยหน้ากล้องเนี่ยมันง่ายที่สุดแล้วนะคะ ยุคนี้ถ้าคุณอยากที่จะมาทำธุรกิจ อยากที่จะขายอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือแม้กระทั่งตอนนี้ยังไม่รู้ที่จะขายสินค้าอะไร คุณต้องขายตัวเองก่อนแล้วค่ะและการออกมาพูดหน้ากล้องแบบนี้พูดแค่ครั้งเดียว แต่คนได้ยินคนได้ฟังเยอะมากนะคะ ไม่ใช่ว่าไปขายเหมือนคุณเคยไปขายของตามตลาด เราเจอลูกค้ากี่คนเราก็ต้องตะโกนเรียกเขาว่ามาดูได้นะคะ สนใจตัวไหนดูได้อะไรแบบนี้ไม่ต้องพูดบ่อยขนาดนั้นน่ะ ถ้าสมมติเราพูดบ่อยก็คือวันนี้พูดอีกครั้งพรุ่งนี้พูดอีกครั้งแต่เราก็พูดไม่ได้พูดเรื่องเดิม แต่คนที่ได้ยินก็ไม่ใช่คนเดิมนะคะ พูดแค่ครั้งเดียวแต่เข้าถึงคนฟังเยอะมากนะคะร้อยคนพันคนนะคะ เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านได้หมดเลยนะคะ มันง่ายมากไหม คุณก็ไม่ต้องเหนื่อยด้วยนะคะ และ mindset ที่สองก็คือ การที่ใครหลายคนอยากมั่นใจเราต้องรู้ว่าการที่เราเอาหน้าออกกล้องนี้ เราออกมาให้ค่ะ ให้ความกล้าให้ความมั่นใจนะคะ ทุกครั้งที่เรารู้แบบนี้ เราจะมีพลังค่ะ แต่ถ้าใครที่คิดว่าออกมาหน้ากล้องแล้วเอ๊ะฉันแบบไม่กล้าออกมาฉันกลัว ถ้าเราคิดว่าแบบนั้นเราเหมือนไม่ได้ออกมาให้ไง เราก็จะหมดพลัง แต่ในวันไหนที่คุณเริ่มรู้สึกว่าการออกหน้ากล้องนี้มันเป็นการออกมาให้นะคะ ให้กับตัวเองก่อน เพราะว่าเราจะได้ความกล้าไง พอเราได้ความกล้าเราได้ความมั่นใจแล้ว คนอื่นก็จะเห็นว่า เอ้ยครูก็ยังกล้าเลยนะคะ ฉันก็ทำได้แน่นอนอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเรารู้สึกแบบเนี้ย เหมือนครูออกมาไลฟ์ครูรู้สึกว่าทุกครั้งที่ฉันออกมาเป็นการให้เราก็จะรู้สึกแบบภาคภูมิใจแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอายไม่ได้รู้สึกกลัวค่ะ ดังนั้นถ้าใครยังคิดว่าการออกมาหน้ากล้องน่ากลัว ให้คนคิดว่าคุณออกมาให้ทุกครั้งที่คุณออกมาหน้ากล้องนะคะ คุณจะรู้สึกว่าพลังคุณมาเต็มเลยค่ะ และก็สิ่งที่สามเลยนะคะ คือคุณจะต้องรู้ว่า mindset ของการคิดดีทำดีพูดดีนี่นะคะ การออกหน้ากล้องช่วยคุณได้มากเลยค่ะ ทุกคนที่ออกมาหน้ากล้องไม่มีใครหรอกที่จะมานั่งด่า มันก็อาจจะมีนะคะ แต่เราไม่ได้โฟกัส แต่คนอย่างกลุ่มเราที่เราได้มาเจอกันแบบนี้เหมือนครูครูบาอาจารย์ของเรา ทุกคนที่ออกมาหน้ากล้องก็มีแต่มาสอนมาพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ คิดดีทำดีพูดดีนะคะ และพอเราทำแบบนี้คนที่ได้ได้ยินได้ฟังคนแรกก็คือเรานะคะ ทุกครั้งที่เรามาบอกประโยชน์กับเขา มาบอกให้เขาลงมือทำในสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ เราเองก็ทำก่อน เราเองก็ได้รับก่อนนะคะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าบางคนอย่างเช่น บางครั้งที่เราหมดพลังท้อแท้ มันก็เป็นสิ่งที่เราทำมาก่อนแล้ว และก็หรือแม้กระทั่งเราพูดตอกย้ำตัวเองทุกวันแบบเนี้ยมันเป็นการที่เพิ่มแรงบันดาลใจให้กับตัวเรานะคะ การออกหน้ากล้องทำให้เราคิดดีทำดีพูดดีได้อย่างดียอดเยี่ยมเลยนะคะ